นี่มันเอสกิโมนี่ <laughs> แต่มันร้อนนะไม่หนาว
เตาสุกค่ะ
โอ้โหสุกก็ร้อนเลยนะจากเตา
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟเลยฮะกินเลย <laughs> ไม่ใช่
เด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงวันนี้เราบุกมาที่นครปฐมครับไหว้องค์พระหาพรดีๆใส่ตัวนะครับแล้วเดินทางมาวันนี้มีเรื่องราวของใช้นะเป็นต้นทางของการทำวัตถุดิบให้อร่อยเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษครับของที่ว่านี้นั่นก็คือเตาอั้งโล่ต้องพูดดังขนาดนั้นทำไมก็อยู่ตรงนี้เต็มเลยเตาอั้งโล่ครับแล้วมาที่บางเลนครับตรงนี้เขาเป็นแหล่งผลิตเตาอั้งโล่ที่เรียกว่าใหญ่โมโหลานมีเรื่องราวของการใช้ฝีมือนะเตาอั้งโล่ทำยังไงถึงบอกว่าต้องใช้ฝีมืออยากรู้ ตามกับผมมา เรามาเจอเจ้าของกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
อ่า อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้แนะนำเลยนะครับอันนี้เจ๊หมวย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจ๊หมวยนู่น ลูกสะใภ้
มินนี่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
มินนี่
ค่ะ
แล้วนั่นคือหลานเจ๊หมวยชื่อดิก
ค่ะ
ดิกที่กระดุกกระดิกกระดิกกระดิกนี่นะ
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับน่ารักมากต้นตำรับจริงๆการทำเตาอั้งโล่มาจาก
เจ๊หมวย
ใช่ค่ะเคย
เจ๊หมวยเป็นรุ่นแรกไหมครับ
อ๋อมันก็รุ่นแรกนะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนี่ก็รุ่นแรกนะ
รุ่นแรกทำมากี่ปีแล้วครับเจ๊หมวย
ค่ะ 40 ปีแล้วค่ะ
40 ปีว้าวโหยผมยังไม่เกิดเลยไม่ล้อเล่นโอเคครับแต่40 ปีไปได้สูตรพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
รุ่นเตี่ยทำอยู่แต่สมัยก่อนมันเป็นเหยียบค่ะ
อ๋อ
เป็นดินเลนใช้ เหยียบอย่างนี้ค่ะ
เหยียบนวดดินนะ
ใช่แต่สูตรนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่ มีมาประมาณ20 ปีได้แล้วประมาณนะคะ
อ๋อ
เป็นแบบใหม่ที่ว่าต้องแช่ดิน
ครับอันนี้ต้องแช่เพราะว่าเราไม่มีเลนแล้ว
ใช่ ไม่มีแล้วค่ะอันนี้เป็นดินทุ่งนาคือ
แช่นานไหมครับอันนี้
ก็คืนหนึ่งค่ะ
จากตรงนี้แช่หนึ่งคืนแล้วทำไงต่อ
ก็อันนี้มาผสมเด็กเอานี้ใส่ก็ได้ลูก
ดิกใส่เลยครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งพิธี
คุณดิกใส่เลยคุณดิกใส่ให้ดูเลย
แล้วผสมยังไงต้องใช้ยังไง
นี่คุณดิกนี่ ฝึกฝีมือมากี่ปีแล้ว
โอ้ก็หลายปีแล้วนะเด็กบอกเลยใส่ดินใส่ขี้เถ้า
เอาดิกบอกเลยครับใส่ดินใส่ขี้เถ้ายังไง
อืม
อัตราส่วนเท่ากันครับดิกบอกอย่างนั้น
อืม
ผมแปลให้ครับเพราะว่าเสียงเขาอยู่ไกลโอ้มันออกตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับโหนี่ยังกับเส้นสปาเกตตี้นะทำเป็นแป้งนะโอ้แบบโดครับ
อืม ก็ไปได้แล้ว ปั้นเตาได้แล้ว
ปั้นได้แล้ว
ค่ะ
ดิกไปแล้วครับดิกไปแล้วครับดิกไปไหนครับเอาแล้วครับอันนี้คือแป้นปั้น
อืม
โอเคต่อครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นที่ปั้นแล้วเหรอครับ
นี่พิมพ์อะแบบ
อ๋อมีพิมพ์อ๋ออันนี้ต้องทาอะไรครับ
อืม
มีน้ำทาแล้วเอาขี้เถ้าโปะ
ใช่กันติด
อ๋อการติดดินจะได้ไม่ติดภาชนะ อันนี้นวดดูเทคนิคการปั้นนับตอนนี้ไป ลงไปแล้ว
ปั้นเลยค่ะ
โอ้นี่ครับดูเทคนิคครับดูเทคนิคต้องให้มันเสมอกันใช่ไหมครับต้องความหนาต้องเท่ากันถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นมันจะเผาไม่ได้ถูกไหมถ้ามันหนาไม่เท่ากันแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อตอนเผา
มันก็จะแตก
มันก็
นี่ดูการแต่งขอบนะฮะอันนี้นอกจากปั้นเป็นเตาได้แล้วปั้นเป็นครกก็ได้นะเนี่ยสาก
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนดูรูปทรงก่อนนะฮะ ต้องมีอย่างนี้ด้วยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครับ
น
นมอ่ะ
มเตา
นมเตา
นะอะไรนะแม่
นมเตาค่ะ
เหรออันนี้เขาเรียกนมเตาเหรอ
นมเตา
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เตามี3เต้า
ครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเตามีเต้าด้วย
มีสามนม
ทำไมต้องมีเต้าแม่
เอาไว้วาง
ก็ไว้เวลาตั้งหม้อนะคะตั้งหม้อ
อ๋อนึกออกแล้วจะได้มีที่ตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อเป็นเต้าเขาเรียกเป็นเต้าเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
โอเคครับแล้วคุณดิกทำอะไรต่อฮะ
เอา
อ่า
อ๋อครอบเลยต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนครับดิก
ประมาณให้มันเซ็ตตัวประมาณ2 วันถึง3 วันครับ
2 ถึง 3 วันอยู่อย่างนี้เลยอุณหภูมิแบบนี้เลยแปลว่าไม่โดนแดดเลยนะฮะมัน
ครับ
ใช่ค่ะ
จะแห้งไปเองเท่ากันหมดแล้วไปไงต่อฮะ
จับมันง่ายขึ้นมา
อืม
อ้าวยังไม่ได้เผาเหรอ
ยังค่ะ
ต้อง
เราต้องไปแต่งอีก
ไปหงายอีกทีหงายกี่วัน
ที แค่วันเดียวครับ
วันเดียวนะ
แต่มันต้องใช้เวลาในการ
นอกจากความอะไรต้องมาหงาย <laughs> รอเอาไปแต่งดูอ่ะเราดูครับอยากดูการแต่งมา
ใช่ค่ะ อืม ล้างมือ
อุปกรณ์อันนี้ทำเองไหมฮะ
ทำเองครับ
มันทำมาจากอะไรนี่
มีดใบเลื่อย
มีใบเลื่อยแต่มันโค้งงี้เนาะ
ครับ
นี่มันเหลาเองหมดเลยนะฮะ
ครับ
โอ้รายการครับอ่ะมาดูกันครับว่าทำยังไงเฮ้ย เฮ้ย โอ้นี่ ดูความแม่นยำครับดูความแม่นยำ ประตูเตา โอ้นี่มีเทคนิคด้วยฮะอ๋อโอ้นี่เตาจะไฟแรงไม่แรงอยู่ที่เขาเลยนะครับ สวยงามมากครับต่อมือเลยโอ้โหนี่สุดยอดสวยจริงเกลี่ยปุ๊บทุกอย่างปาดแล้วสวยงามอันนี้ถือว่าเป็นงานฝีมือต้องฝึกมาตั้งแต่โหตั้งแต่เด็กจากตรงนี้เสร็จแล้วทำไงต่อ
ยังมีแดดอีกวันก็เอาออกไปตากแดดให้มันแห้งมันก็จะออกมาเป็นแบบหนุน
แห้งนะคะ
นี่แดดแล้วอ่ะมาดูสิ โอเคครับอันนี้คือวิธีการจุ่มสีหลังจากแห้งแล้วแห้ง1 วัน
ครับ
ทำไมต้องจุ่มสี
เพื่อให้มันสวยงามขึ้น
สวยงามไม่มีผลอะไรแค่สวยงามแล้วสีนี่เป็นสีอะไรครับ
เป็นดินลูกรังจากธรรมชาติครับ
ลูกรังจากแถวไหนครับ
จากภูเขา
ภูเขา
ครับ
แถวนี้มีภูเขาด้วย
ไม่มี ต้องไปเอาที่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อสีลูกรัง
ครับ ครับ
เฮ้ย นี่มัน ชาเย็น โอ้ยสีนี้เลยเป๊ะเลยเนี่ย
ครับ
โอเคครับติดนิ้วเลยอ่ะสีมันเข้มข้นมากเตาอั้งโล่นี่มาจากธรรมชาติมาจากดินมาจากขี้เถ้าแล้วก็มาสีนี่ยังเป็นสีของธรรมชาติอีก
ครับ
อ้าวจากนี้ไปไหนต่อ
เก็บรอเตรียมการที่จะเอาไปเผาครับ
อ๋อนี่เราเผาได้แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
เผาเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ร้อนมากเป็นเตาใหญ่เลย
ก็เหมือนอย่างกับเผาโอ่งเผากระทะเนี่ย
โอ้เป็นเตาดินอย่างเงี้ยเหรอแบบโบราณ
ครับ ครับ
หูหน้าไปดูเนาะพอไปดูเตาได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้เนาะที่พูดอยู่นี่เป็นคนละที่กันหมดเลย
ครับ
ใช่
อันนี้ปั้นแห้งชุบสี
ครับ
รอเผา
ใช่ค่ะ
เผาจบปุ๊บไปประกอบ
ประกอบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สามที่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วญาติกันหมดเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
แบ่งหน้าที่กัน
ใช่ค่ะ
โอ้แจ๋วเนาะไม่ได้งกเลยครับอันนี้เรียกว่ากระจายรายได้สู่ครอบครัวของแท้ครับสุดยอดนะฮะความคิดนี้อ่ะขอดูเตาอย่างเดียวจะได้ไปดูประกอบ
ค่ะ
ได้
โอเคไหมครับ
ครับ
ป่ะ โอ้ยังร้อนอยู่นะครับโอ้นี่ฮ่านี่มันเอสกิโมนี่ <laughs> แต่มันร้อนนะไม่หนาว <laughs> กระท่อมเอสกิโมโค้งๆแบบนี้เลยใครเป็นคนให้ความรู้เรื่องการทำเตา
จ้างเข้ามาทำค่ะราชบุรีอ่ะ
แบบโอ่งนั่นแหละนะ
ใช่ใช่
เขาต้องเรียงแบบนี้เนาะ
ครับ
ใช่
เรียงอย่างนี้เลยนะอัดๆอย่างนี้เลยเนาะ
ครับเรียงให้เต็มนี่เลย
โอ้เต็มพื้นนี้เลยนะฮะมา
เต็มหมดเลย
ข้างหลังนั่นด้วยนะครับแล้วไฟเข้าทางไหนฮะไฟ
ก็ช่องทางนี้ครับ
นี่คือสุมไฟเข้ามานะ
ใช่
สุมไฟเข้ามาสุมไฟเข้ามาสองข้างนี่นะฮะมีรูเต็มเลยนี่ด้วยไหมฮะ
ครับ นี่นะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มีเป็น
อันนี้
อันนี้
รูระบายอากาศขึ้นปล่องค่ะ
อ๋อมีปล่องอยู่ตรงนี้รูนี้
ใช่ใช่
อ๋อหมายความว่าลมเข้านู่น
ครับ
ข้างหลังนะครับข้างหลังท่านผู้ชมนะฮะอันนั้นเป็นทางรูเข้านะครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋ออธิบายคือไฟเข้านี่
ครับ
ลมเข้านั่น
ครับ
ใช้หลักให้ความร้อนค่อยๆเพิ่มจากตรงนั้นมา
ใช่ใช่
ดันลมออกไป
ครับ
ลมร้อนจะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆอ๋อหลักนี้เตาถึงจะร้อนเท่ากันหมด
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนเตาอบขนมท่านผู้ชมครับมีลมร้อนอยู่ข้างๆแล้วมันก็จะค่อยๆดึงเข้ามาอบขนมให้สุกเท่ากันหมดอันนี้หลักการเดียวกันเลยแต่อันนี้อบ
เตา
เตา <laughs> เตาอบเตา งงไหมล่ะ
เตาอบเตาใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้อบขนมเตาอบเตาแต่สังเกตนะครับเป็นอิฐแบบทำแบบอิฐโบราณเนาะไม่ได้อิฐมอญธรรมดานะมันเป็นอิฐสำหรับเตาเผาจริงๆนะครับ
ครับ
อิฐก็คือดิน
ครับ
เขาก็ใช้ดินมาปั้นเป็นเตาเตาเผาเตาโอ้อันนี้เยอะภูมิปัญญาไทยครับโอเคครับไปข้างนอกเถอะผมร้อน
ใช่
ไปดูเรื่องของการประกอบครับว่าเขาประกอบเป็นเตาอั้งโล่ให้สมบูรณ์ยังไง มาแล้วครับนี่นะครับนี่คือเตา
เตาสุกค่ะ
โอ้สุกร้อนๆเลยนะจากเตา
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟเลยฮะกินเลย <laughs> ไม่ใช่แต่ว่านี่ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ต้องทำยังไงต่อครับ
ก็ต้องไปประกอบก่อน
โอเคขั้นตอนการประกอบ
เชิญได้
ไปดูกันเลยครับไป ปะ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 อันนี้คือปะอะไรทำอะไรฮะเนี่ย
เพื่อให้ตัวเหล็กกับเตาเขาเชื่อมกัน
อ๋อ
ก็เปรียบเสมือนกาวอะค่ะจะเชื่อมระหว่างตัวเตา
เตาที่สุกแล้ว
เตาที่สุกแล้วกับ
อันนี้ข้างนอกนี่เรียกอะไรฮะ
ถัง
ถังอันนี้ถังทำมาจากอะไรถัง
ทำมาจากเหล็กค่ะ
เหล็ก
เหล็กที่เคลือบสนิมแล้ว
อันนี้ดินอะไรครับ
ดิ
ขี้เถ้ากับดินเหนียวสองอย่างอะจ๊ะดูปะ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 ตุ่มปะปะตุ่มปะปะตุ่มตุ่มตุ่มปะตุ่มปะปะตุ่มปะปะตุ่มปะ
ใช่ แต่ตัวนี้เราก็โม่นะคะก่อนที่เราจะมาป่าเราต้องโม่เรามี
โอ้ ครับ ต้องโม่ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ขี้เถ้ากับดิน
ขี้เถ้ากดดินแล้วก็เข้าเครื่องโม่
อ๋อ
ปั่นให้มันละเอียด
เดี๋ยวเราไปดูอีกทีครับตรงนี้มาจากไหน
ใช่ค่ะ
นี่คือขี้เถ้า ขี้เถ้าที่จากการเผาฮะ แล้วก็ใส่ดิน
ใส่ดินลงไป
เหนียวอันนี้มันโม่มาเรื่อยๆไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อแปลว่ามีการให้มันออกมาเลย
ครับ
ทายาทรุ่นที่สองชื่ออะไรครับ
แฟรงค์ค่ะ
แฟรงค์ จะเห็นว่าเริ่มเหนียวขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ออกมาแล้วครับดูว่ามันเหนียวแค่ไหน อ๋อนี่เริ่มเหนียวนะฮะโอ้นี่เหนียวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือละเอียด
ใช่ครับ
โอ้นี่แล้วเอาไปอบได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อร่อยมากยัดไส้หน่อยนึงนะอร่อยง่ำ <laughs> แจ่ม
อืม
โอเคครับ
ครับ
เยี่ยมอันนี้เอาไปโป๊ได้เลย
ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
มาถึงตรงนี้
อันนี้คือการหลบกี่เท่าครับ
โทษนะฮะขออนุญาตยกให้ดูถังกลวงๆเลยฮะ
ฝั่ง
ถังเนี่ยคือเราสั่งมา
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นถังอะไรฮะอันนี้
เป็นเหล็ก เพื่อ
ให้
อ๋อ
ในการ
มันเป็น
อันนี้เป็นเหล็กนะฮะ
เหล็กครับ
ไม่ใช่สังกะสีนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
แปลว่ามันเป็นสนิมไหม
ขึ้นครับ
ขึ้นเหมือนกัน
แต่ว่าเราจะมีการทาสีดำครับเพื่อจะให้ไม่ขึ้นสนิม
อ๋อยังมีขั้นตอนต่อไปโอเคงั้นแปลว่าไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมเดี๋ยวทำต่ออ่ะตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะลงดิน
ลงอันนี้คือการหลบที่เท่าครับเพื่อให้รูปร่าง
ลงที่เท่าแต่ถังต้องเจาะรูด้วยนะ
ครับ มีรูข้างหน้าด้วย
สำเร็จรูปมาเรียบร้อยค่ะ
ถังเจาะรูอ๋อให้พอดีกันด้วย
ไม่รับ
อ๋อมันต้องหลวมๆอย่างนี้เนาะ
คือโรงงานที่ทำเขาก็จะทราบขนาดเตาว่ามาตรฐาน
ครับ
มาตรฐานของเตาแต่ละเบอร์จะเหมือนกันเกือบทั่วประเทศเขาก็ใช่ค่ะเขาก็จะแบบทำกลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันพอดีกับตัว
อ๋อเหรอ อ๋อ อันนี้มันเป็นสมาคมโลหรือว่าเตาอั้งโล่ของประเทศไทยมั้ย มันถึงรู้ว่าทั้งประเทศเพิ่งรู้ว่าขี้เถ้ามีประโยชน์อย่างนี้เนาะแล้วมันจะอยู่เหรอครับ
อยู่ครับ
อันนี้คือจะเห็นว่า
การตำ
อ๋อนี่ที่เรียกว่าตำนะฮะ
ใช่ค่ะเขาถ้าเกิดภาษา ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าตำถัง
ตำถังต
ใช่
<laughs> ำถังครับพี่นี่เสร็จแล้วเหรอเอาแบบนี้เลยนะฮะ
เสร็จแล้วครับ ครับแล้วเราก็มีสีขาว
เรียบร้อยอ่ะแล้วมันอยู่ยังไงอยู่เลยเหรอ
อยู่ครับนี่ครับยกขึ้นมาอยู่แล้ว
อ๋อแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไหม
เราก็ต้องมาตามดิน ครับ
ยังต้องตำต่ออีกเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวงั้นเชิญต่อครับ
เดี๋ยวผมต้องตัดประตูนะครับ
ต้อง
จะมีประตูเปิดที่ว่า
อ๋อประตู
เนี่ยเราต้องตัดประตูก่อน
เขาเรียกประตูเหรอฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ต้องใช้ฝีมือและความชำนาญนะครับ
ตัดเหล็ก
กรรไกรตัดเหล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว เรียบร้อย แล้วไปไหนต่อตามดิน
มาก็มาหาตามดินครับ
เชิญนะครับเชิญนะครับโหต้องสองขั้นตอนใส่ดินนะครับอันนี้เป็นดินอะไรครับ
มันกึ่งดินร่วนนะครับ
ดินร่วน
ใช่ครับ
พนักงานเราไม่ต้องเข้าฟิตเนสค่ะ
ไม่ต้องเข้านะฮะ
ไม่ต้องเข้าค่ะ
ตามอย่างเดียว
กล้ามจะขึ้นมาเอง
ไปอีก โอ้ครับนี่ปิดไม่ให้มันเกิน
ใช่ครับ
ครับ เทคนิคครับเทคนิคนี่ถ้าเขาขายอั้งโล่เป็นแบบว่า ขายเป็นกิโลนะ <laughs> นี่กำไร <laughs> ทุกวันนี้ราคามันโอเคอยู่ไหมฮะ
โอเคอยู่นะคะเราเอาปริมาณค่ะ
เอาปริมาณ
ใช่ค่ะแล้วเราก็คีบลูกค้าเก่าๆเราไว้อายุการใช้งานของเตา1เตาจะประมาณ1ปี
อ๋อ1ปี
แต่ว่าการบำรุงเก็บรักษาอย่างสมมติว่าคุณเอาไปตากฝน
ครับ
มันก็จะเสื่อมไว
เสื่อมเร็ว
ใช่
แต่ว่าคุณอาใช้ในร่ม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับเรียบร้อยครับปะอย่างเร็วอันนี้แน่นแล้วแน่นแล้วโอ้นี่ท่านผู้ชมครับ เฮ้ยแน่นจริงโหสุดยอดโอ้โห คือนี่แข็งปากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเทปูนจริงๆยังไม่เสร็จด้วย
ครับ
ขั้นตอนต่อไปทำไงให้เสร็จอีกครับ
ก็เราก็จะมาครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
ก็
มาไม้ปูน
อันนี้ปูนเลย
ไม้ปูนเพื่อไม่ให้ดินหลุดครับ
อ๋อครับครับเชิญครับ นี่ขั้นตอนครับ ผมน่ะสงสัยตั้งแต่เด็กแล้วทำไมมันต้องมีปูน
เพื่อไม่ให้ดินหลุดครับ
โอ้อย่างนี้เนาะ
ครับ
ไอ้ปูนป้ายผสมยังไงฮะ1 ต่อ 1
จะเป็นปูนทรายครับที่ซื้อสำเร็จครับ
โอ้เขาสำเร็จเรียบร้อย
มีครับ
โอ้ต้อง
อย่างที่เขาผสมขี้เถ้าด้วย
อ้าวทำไมไม่เหมือนกันล่ะ
ก็ถามผมชอบอย่างนี้มากกว่าแล้วแต่คนชอบครับ
จบข่าวโอเค <laughs> มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วพี่ผู้หญิงเนี่ยครับผสมขี้เถ้า
ช่องมันใหญ่กว่ามันป้ายง่ายกว่านี่มันช่องเล็กกว่ามันต้องให้ละเอียดกว่า
อ๋อ ไม่ค่อยขิงกันเลยนะฮะโอเค <laughs> อันนี้ละเอียดกว่าเขาก็เลยใช้ขี้เถ้าเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้จะหยาบกว่า
อ๋อเข้าใจแล้วครับอันนี้มันป้ายง่ายกว่าแต่อันนี้ป้ายยากนะครับเพราะมันเล็กกว่า
การเทตุดเตา
เทตูดเตา
ป้ายปูนเสร็จแล้ว
ต้องพูดดีๆนะห้ามพูดเทตูดเรา <laughs> เทตูดเตา
สุดท้ายคือเทตูดเตา
ครับ
นี่ครับก็จะเอาปูนมาผสมน้ำ
ครับ
อันนี้ครับ
เทปูนเลยฮะ
เทเลยครับ
โอเค
นี่ครับผม
อ๋อ ทิ้งไว้นานแค่ไหนถึงแห้งครับ
ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
สามารถขึ้นรถไปเลย
ไปต่างประเทศได้เลยที่นี่ก็ทำส่งนอกนะได้ข่าวว่า
ใช่ ใช่ทำส่งยุโรปค่ะ
ยุโรปเตาอั้งโล่ไปไกลถึงยุโรป
ไปค่ะ
สุดยอดนะสังเกตท่านผู้ชมครับผมแค่รู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ยอุณหภูมิข้างในมันจะถูกหุ้มด้วยขี้เถ้าและดิน
ใช่ค่ะเขาถึงว่าเวลาประกอบอาหารจากเตาอั้งโล่มันหอมแต่นี่พี่เตารู้ใช่ไหมคะมันหอมมาจากไหน
อ๋อมันหอมมาจากปูนนี่เอง
ดิน
อันนี้ขั้นตอนยังไงฮะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการโต๊ะเตาค่ะโต๊ะก็คือปะ
อ๋อปะ
อันนี้เรียก
โอ้นี่แหละรังผึ้งเอาเชิญเลยครับ อ่ะไปดูทาสีให้จบเลยครับมา มาถึงขั้นตอนนี้
ค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการทาสีเพื่อให้เตาไม่ขึ้นสนิมนะคะแต่สีที่เราทาไม่ใช่ว่าจะเป็นสีอย่างเดียวนะคะพี่ตั๊กมันต้องมีน้ำมัน
ครับ ครับ
สีผสมน้ำมันครับ
เอ้า
สีผสมน้ำมันค่ะ
น้ำมันอะไรครับ
แก๊สโซฮอล์95ครับ
แก๊สโซฮอล์95
โหแก๊สโซฮอล์ 95 ทาแล้วสตาร์ทติดได้เลย
ใช่ค่ะ
ไอ้สีพวกนี้ถามว่าเวลาถึงพอมันแห้งแล้วมันจะไปทำให้ความร้อนที่มันเกิดขึ้นในเตาเนี่ยมันจะไปส่งผลถึงการ ทำอาหารไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นอน
ใช่
เพราะว่าอะไรมันแห้งเรียบร้อยแล้ว
มันแห้งแล้ว
ไม่มีการหอมระเหยไม่มีกลิ่นไม่มี่ไอเหยเลยไม่มีแล้วนะฮะโอเคครับอันนี้การันตีสบายใจได้
ใช ไม่มีค่ะ
โอเค
เนี่ยค่ะเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยครับ
เอามาตั้งตรงนี้
โอ้เรียบร้อยนะฮะนี่เรียบร้อยอันนี้คือใบใหญ่สังเกตว่าใบใหญ่มีหลายใบและมีหลายไซส์เดี๋ยวมาดูกันว่ามีไซส์อะไรบ้างโอเคครับ
ใบใหญ่
ครับมาดูกันว่าตอนนี้มีกี่ขนาดครับที่เรียงรายอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเริ่มจากขวาดีกว่าดูขนาดใหญ่สุดครับ
เตาเรานะคะจะมีเตาขาวเตาดำเตาขนมครกเตาหมูกระทะเบอร์นี่คือเขานับจากปากที่กว้างแบบนี้ค่ะ
อ๋อปากกว้างอย่างนี้
ใหญ่สุดใช่ค่ะอย่างเตาดำเบอร์ใหญ่สุดก็จะเป็นเบอร์00
00
ปากกว้างจะอยู่ที่16นิ้ว15แล้วก็เล็กๆลงไป
อ๋อเหรอฮะ
00 1 2 3
1 อันนี้เตาอะไรฮะ
เตาขนมครกค่ะ
อ๋อนี่เตาขนมครกอันนี้เป็นเตาขาว
เตาขาวเตาขาวเราก็จะเริ่มจากเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4จนสุดที่เบอร์5
อ๋อนี่ไปถึงเบอร์5เลยนะฮะ
ใช่ค่ะสำหรับเตาขาวนี้ส่วนมากก็จะไปใช้
นี่
พวกแกงพวกอะไรงี้ตามต่างจังหวัดนะคะ
นี่มีแยกขนาดนี้เลยนะ <laughs> นี่ตุ๋น
ใช่ค่ะ
นี่ปิ้งย่างอันนี้แกง
แกง
นี่ผมต้องเอาซื้อไป3เตาเลยไหม ที่บ้านทำอาหาร 3แบบ
ก็ดู อันนี้เป็นเตาย่างหมูกระทะค่ะหรือเตาย่างเกาหลีขนาดมาตรฐานตามร้านทั่วไปแล้ว
อันนี้เหมือนกันฮะ อันนี้นอกจากมี อย่างนี้แล้วยังมีอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นเตา
อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะให้วางให้ดูเฉยๆใช่ไหม
ชุดจุ่มแซบค่ะ
ชุดโอ้อันนี้แบบต้มเลยต้มเลยเล็กๆเป็นห่ม้อๆอุ้ยอันนี้กำลังฮิตเลย
ใช ย่างเนย
ย่างเลยนี่เลยฮะกระทะร้อนอย่างนี้เลยฮะแจมนี่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เตาย่างซีฟู้ดค่ะ
แล้วราคาเล่า
เอาราคาปลีกหน้าโรงงานนะคะตรงนี้เลยค่ะ
<laughs> เลขบัญชีพร้อมด้วยนะเอาดูไว้เลยนะดูไว้
ใช่ค่ะเรา เบอร์00อยู่ที่170 บาท
เตาเบอร์ใหญ่นะฮะเตาดำ00
ใช่แล้วก็เบอร์0
ไล่ลงมา
ไล่ลงมา
นี่ต่างกัน10 บาทเองนะลงมานี่
ใช่ค่ะ
ต่างกันนิดเดียวต่างกันนิดเดียว
ใช
เข้าใจ่ได้เตาขาวแพงสุด
130
130 หมูกระทะเล็กกระทะใหญ่
หมูกระทะใหญ่ ใช่
เตาขนมครกมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนี่เขาระบุชื่อเรียบร้อยเลย
ใช่อันนี้คือราคาปลีกนะคะส่วนราคาส่งนั้นคือเราจะ
โอเค นะฮะ
ให้ลูกค้ารับที่30ชิ้นขึ้นไปสามารถคละไซส์ได้เปิดบิล30ใบหลังจากนั้นก็เป็นลูกค้าตลอดชีพมาซื้อได้ราคาส่งหมดเลย
คุณได้ membership ทันที เจ๊หมวยเตาอั้งโล่บางเลนเปิดบิ่ล30
ใช
ใบรับไปเลย member ตลอดชีวิต
ชีพใช่ค่ะให้สิทธิ์ไป
เคลมได้1 ปีรับประกันคุณภาพนี่โอ้ยทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราอยากรู้คุณภาพเตาเป็นยังไงใช่ไหมแน่นอนเราอยากรู้ว่าเตาคุณภาพความร้อนมันต้องดีมันต้องทำอาหารได้ดีอยากรู้ใช่ไหมทำอะไรให้กินได้ไหม
รับประกัน 1 ปีค่ะ
ขอตรงนี้เลย
ก็ ถ้าเกิดพูดถึงบางเลน ทุกคนจะต้องมาซื้อกุ้งบางเลนค่ะ
กุ้งบางเลนใช้เตาย่างแบบนี้เอาแบบใหญ่นะแบบใหญ่แบบใหญ่เพราะเรามาหลายคน
ดูที่ ใช่ค่ะ
ไปเซตเตาเลยไหม
ได้ ได้ค่ะ
แจ่มเชิญฮะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
เอาครับวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้จะทำน้ำจิ้มสูตรเจ๊หมวยเตาอั้งโล่บางเลน
เจ๊หมวย
แล้วก็ย่างกุ้งบางเลน
บางเลนแล้วก็เตาอั้งโล่
ใช่ค่ะ บางเลน
โอเคทั้งสูตรทั้งกุ้งทั้งเตา
บางเลนหมดเลย
โอเค <laughs> ตามนี้มาย่างกุ้งกันดีกว่าวางเลย ปกติย่างบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
ทำยังไงบอกผมที
คีบขึ้นไป วางไว้เรียงให้สวยๆให้เป็นระเบียบ
อย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
เอากี่ตัวครับ
5 ตัวก็ได้ค่ะ
มาดูน้ำจิ้มกันบ้างน้ำจิ้มสูตรเจ๊หมวย
น้ำจิ้มกุ้งเราจะต้อง
ยังไงฮะ
แซ่บ
แซ่บๆ
ๆเราเน้นสีสันเราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ
เพราะอะไรฮะ
มันหวานโดดมันจะไม่หวานหอมขึ้นจมูกอะค่ะความรู้สึก
อ๋อมันหวานโดดเนาะไอ้กุ้งมันไหนย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะใส่อะไรฮะ
ใส่ใจแล้วก็ใส่ถาดค่ะ
ดีมากครับใส่ใจ เฮ้ยกุ้งเต้นกุ้งเต้นเฮ้ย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 กุ้งเต้นกุ้งเต้นเฮ้ยใครบอกกุ้งย่างนี่กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น กุ้งเต้นกุ้งเต้น เอาจังหวะเลยบอกมาจังหวะจังหวะ
แล้วก็ใส่น้ำปลา มะนาวเราต้องสดๆใบมะกรูดนะคะ
ใบมะกรูดอันนี้เป็นถือว่าเป็นเคล็ดลับของเจ๊หมวยไหม
ใช่ค่ะพี่ตั๊กกินเผ็ดได้ใช่ไหมคะ
เผ็ดจับเลยครับไม่ต้องห่วงเลยครับเผ็ดได้เลยไม่ต้องเกรงใจกัน โอ้ยโอ้ย ร้อนร้อนโล่เลยฮะแดงโล่เนี่ยอั้งว่ายี่ไอ้อั้งว่าอะไรอั้งว่าแดงนะ
อ้าวแดง
มันต้องแดงโล่อย่างนี้ครับมันจะให้ความร้อนที่สุดยอด สู้ เมนูนี้มีชื่อว่า
กุ้งบางเลนพร้อมเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มเจ๊หมวยตำโลบางเลนค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
ไม่ทวนนะยาว ชิมกันขออนุญาตถอดหน้ากากนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับโอ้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 นี่คือกุ้งอ่ะเป็นสัตว์ตระกูลที่สุกเร็วครับถ้าเราไปแช่ไว้นานๆแห้งๆอ่ะไฟอ่อนๆนะมันจะไม่ฉ่ำนี่คุณภาพของเตาครับมันทำให้กุ้งเป็นแบบนี้ฉ่ำๆหัวกุ้งมันกุ้งนี่ไม่ต้องกลัวครับใช้ไฟแรงได้แต่สำคัญคือมันหอมจิ้มเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยนี่ตักขึ้นอย่างนี้ครับ โอ้โหอย่างนี้เลยครับไปแล้วนะไปแล้วนะพร้อมนะหนึ่ง มันหอมเผ็ดกำลังดี เปรี้ยวหวานสำคัญใบมะกรูด
ใบมะกรูด
อันนี้สุดยอดมากอร่อยมากแค่ตัวก็สุดยอดแล้วโอเคครับท่านผู้ชมครับเห็นได้ว่านี่คือเตาอั้งโล่ ท่านสามารถ หาใช้ได้เลือกขนาดที่คุณคิดว่ามันเหมาะกับครอบครัวคุณผมรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างน้อยประสบการณ์ในการ
ใช่ค่ะ
การทำอาหารหอมๆจากเตาอั้งโล่อันนี้แหละครับเสน่ห์แบบหนึ่งของอาหารบ้านเรานี่ครับวัฒนธรรมของประเทศไทยเป็นของชาติมีวัฒนธรรมร่วมกันการกินนี่สำคัญ
ใช่
นะเตาอั้งโล่ขอให้เตาอั้งโล่ของ
เจ๊หมวยเตาอั้งโล่บางเลนค่ะ
อยู่ในใจคุณเบอร์โทรศัพท์
099-506-6928
อ้าวแล้วพบกันใหม่ครับวันศุกร์1 ทุ่ม Facebook YouTube ถึงพริกถึงขิงติดตามชมกันอย่าลืมนะครับ Subscribe สั่นกระดิ่งให้กำลังใจเราวันนี้ของดีๆเตาอั้งโล่ผลิตอาหารอร่อยอร่อยดีๆหอมๆภูมิปัญญาของชาติแบบหนึ่งวันนี้เจ๊หมวยขอบคุณมากครับคุณมินนี่ขอบคุณเจ๊หมวยตรงนู้นด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยืนอยู่คนเดียวตรงนั้นเลยนะ เยี่ยมแล้วพบกัน อร่อย